BMW E30 316i ครับ ปี 1984 ทรงดีครับ สีสันรอบตัวโอเคครับ ทรงหล่อๆครับ รถยุค 80 วางเครื่องมาใหม่นะครับ เครื่อง 3S ภาษี 66 รถใช้แก๊สล้วนนะครับ เครื่องวางมาใหม่นะครับ 3S Toyota Invoice หายครับ ไปคัดเอาขายกันถูกๆประมาณนี้ครับ รอบตัวสวยงามๆภายในเบาะหนังนะครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ช่วงล่างดีครับ ขับขี่โอเคเลย เล่มพร้อมเอกสารครบ ภาษี 66ทรงหล่อๆครับ ขายกันถูกๆไปเลย ทางใครสายใครทักมานะครับ ตรงนี้ รถติดเครื่องอยู่นะครับ ตอนนี้ ใช้แก๊สล้วน มานี่ฮะ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับผมว่าสวิตโฮมพาร์คผ่านจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย